ดูแลตัวเองดีด้วยเมนูใหม่หลากรสชาติตอบทุกไลฟ์สไตล์ที่ Sizzler
One for the money, two for the show. We got the party people screaming out. Hey, ho, hey, yo, let's go.
On and on into the break of dawn. I got a mic and I just can't leave it alone. I be the T O P I. I represent the big bang, big down. Spin me, I bring the life. Down and dirty, you heard me, it's straight roll. People gotta have it, they really will let go, huh? Yo, I got that full control. Indeed, I'm riding high, don't need to lay low.
I'm psych, I'm ripping the show. Rap tight like kicking the dough. That's right, baby, zero below. You know the G D got the
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ
นาย ณ สยาม
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
รายการที่ทำให้วันหยุดของคุณนะครับ เป็นวันหยุดที่มีชีวิตชีวา
ใช่แล้ว
เมื่อนั่งอยู่หน้าจอทีวีอย่างนี้
ค่ะ วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาในแหล่งที่รวบรวม activity สุดมัน
อืม
ใช่แล้วนี่คือตลาดนัดสวนจตุจักรนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวพวกเราสามคนนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่สนุกสนุกๆน่าสนใจค่ะ
อือฮึ
ใช่แล้ว
อืม
เพราะว่าวันนี้เรามีนี่เลยตารางช้อปปิ้งของเรา
โอ้โห นี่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 โอ้วันนี้เราก็มีนี่เลยตารางการช้อปปิ้งสุดมันเหมือนกัน
โอ้โห อะไรเนี่ย อะไร อะไร
หลักฐานมันบอกอยู่ชัดอยู่แล้วว่ามันผ่านการสืบค้นมาเป็นอย่างดีมันเลยยับอย่างนี้
เอาอย่างนี้พวกมีระเบียบ เอาอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ของเราดีกว่า
เอางี้เราแยกกันเดินดีกว่านะอืมแล้วตอนกี่โมงเราเจอกันที่นี่
ได้ เราแยกกันเดินดีกว่า เราขาดกันตรงนี้เลย
ได้เลย
แล้วตอนเที่ยงเนี่ยเรามาเจอกันอีกที
ได้
ไป
ก็ได้
เราแยกกันเดินมา
เฮ้ยไม่ใช่ของฉัน
ทำไมนี่
ไปดีกว่า
โถยเดี๋ยวก็ได้
Big Bang gon' raise the roof, y'all. Just keep on rocking. Big, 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 big bang.
Oh, yeah, get your hands up, clap now. We gonna shake and take the house down. I know you wanna do this right now. You gotta get.